5/1สวัสดีค่ะลูก สวัสดีค่ะ เสร็จเรียบไหมลูกเสร็จแล้วนะเสร็จแล้วเอาข้อสอบใบข้อสอบมาคืนให้ครู ใบคำถาม คืนครูเสร็จแล้ว เขียนชื่อเลขที่ชั้นเลยค่ะ โอเค ต้องขอโทษ 5/1ด้วยนะคะ 5/1ได้ยินเสียงครูไหมลูก
ได้ยินครับ
โอเค พอดีวันนี้ไปตรวจ โควิดมารอบสองที่ข้างล่างมีเพื่อนเราด้วย ก็มี ได้เห็นตรีสุคนดวงกมลแล้วก็ได้เห็นหลายคนอยู่อ๋อตรวจพร้อมกันตรีสุคนมาแล้ว พอดีครูเพิ่งมาออกจาก 5/3นะคะ วันนี้ถือว่า พวกเรา ก็เร็วกว่าห้องอื่น วันนี้ก็จะขออนุญาตทบทวนในส่วนเรื่องของ ที่เรียกว่า นะคะคำคลุกับคำละหุ นะคะ คำคลุ จะพูดแต่คำคลุที่เรียกว่าเป็นคำเป็นเรารู้แล้วเนาะนิยามของมันนะ ขออนุญาตทบทวนวันนี้ อ๋อ เราอย่าเพิ่งเปิดสมุดที่จดบันทึกนะลูกนะ เราอย่าเพิ่งเปิดสมุดที่จดบันทึกเดี๋ยวเรามาดูอันนี้พร้อมกัน นะ ดูพร้อมกันทบทวน ครูได้ออกข้อสอบซึ่งเป็น เนื้อหาในเรื่องคัมภีร์ขอโทษในเรื่องมัทนพาธา มีทั้งให้นักเรียนหาบทประพันธ์ที่เป็น ตรงกับข้อใดให้เป็น เนื้อหา ตัวอักษรมาเสร็จแล้วให้นักเรียนแปลงหรือเปลี่ยนคำคลุละหุ เรียนคะมันมีนอกจากฉันที่ครูได้สอนไปวันนั้นอินทรวิเชียรฉัน ยังมีฉันอีกประเภทหนึ่งที่อยู่ในปรากฏในเรื่องมัทนพาธาชื่อว่าวสันตดิลกฉัน นะวสันตดิลกฉันด้วย ให้นักเรียนลองดูเนื้อหา ในมัทนพาธา บางคนคัดจะเจอวสันตดิลกฉัน ในหน้าที่ นะ วสันตดิลกฉัน14ที่จะได้เจอใครเนาะ เลขที่สอง เลขที่สองที่คัดเจอเนาะ เลขที่สองที่เจอวสันตดิลกฉันนั้นนะคะจะเริ่มตั้งแต่อ้าโฉมวิไล ยสุปริยา มัทนาสุรางสี พี่รักและกอบอภิรตี บ่มิเว้นสิเนนะ บอกหน่อยถือว่าดรุณีเจ้า ก็จะยอมสมัครรัก ตูข้าสมัครหรือมิสมัครอันนี้เป็นคำพูดของมัทนาก็มิขัดจะคล้อยตาม จริงลือนะเจ้าสุมัทนา ว่าจะเจ้าแถลงความ ข้าขอแถลงวจนะตามสุรเทวโปรดปราน นักเรียนลองนำข้อความอันนี้ จากข้อความที่ครูอ่านลองแปลงเป็นตัวคารุละหูดูซิวสันตดิลกฉันนั้น เขาวงเล็บว่าวสันตดิลกฉัน14เสร็จแล้วเหรอลูกเสร็จแล้วมาใส่นี่เลย ใส่ไว้ในตะกร้าเอาขวดกาวทับไว้ลูกแล้วก็ไปได้เลยลูก โอเค ในข้อความที่ครูอ่านเป็นวสันตดิลกฉันท์14แน่นอนมันก็มีคำจำนวน14คำให้นักเรียนลองฝึก อย่างเช่นคำว่า โฉม วิไล ยะ สุ รี ยา มะ ทะ นา สุ ราง สี อ้าคำว่าอ้าน่าจะเป็นคลุหรือเป็นละหู พยัญชนะบวกสระเสียงยาวเป็นคลุหรือละหู ฮัลโหล5/1ได้ยินครูไหมลูก5/1ได้ยินไหมลูก ฮัลโหล
เป็นครุครับ
พยัญชนะบวกสระเสียงยาวเป็นคลุ มาเมื่อกี้ได้ยินเสียงเดี๋ยวเครื่องครูเนี่ยมันช้านะเป็นคลุนะสัญลักษณ์คือตัวนี้ โฉมโฉม โฉม พยัญชนะสระเสียงยาวแม่กลมเป็น
ฮัลโหล
คลุเยี่ยมเลยอ่ะต่อนี่แหละวิ พยัญชนะสระเสียงสั้น
ลหุครับ
ละหู เยี่ยมเลยมาช่วยกัน วิเดี๋ยวมันติดกันไปหน่อยนะไล สระไอเสียงยาวเป็น
ครุครับ
คลุเยี่ยมต่อไป ยะยะ
ลาหูครับ
ลหุครับ
ละหู ละหูแหมไม่ได้ใส่ต่างสีนะลูกเนาะเดี๋ยวขยับให้มันตรงคำหน่อยครูก็พยายามจะให้ตรงนะ คำนี้จะได้รู้นะคะ สุสุ สุ
ลหุครับ
ละหู เยี่ยมเลย ปรีปรี
ครุครับ
ฮัลโหล
อารุ เยี่ยมเลยยา
ครุครับ
ฮารุเริ่มไวขึ้นแล้วต่อไปมะมะ มะ เทคนิคตอบให้เร็วนักเรียนคะเทคนิคคุณน้ำฝนมีเทคนิคนักเรียนดูตรงนี้เลยเราหามาแล้วพยัญชนะสระมันเป็นละหุเราเห็นตรงนี้ปุ๊บตอบได้เลยละหุละหุเลยลงท้ายสระอานี่เทคนิคลูกเทคนิคลงท้ายสระอาเหมือนตัวนี้เลยมันเป็นละคลุเราก็ตอบได้เลยแบบนี้เทียบคำแบบนี้พอนึกออกไหมลูก
ลหุครับ
ใช้สูตรนี้ได้ไหม ใช้สูตรนี้ดีไหมลูกภูชิสะ ใช้สูตรนี้ดีไหมครูน้ำฝนใช้สูตรนี้พอครูน้ำฝนหาได้วรรคแรก วรรคต่อมาครูน้ำฝนเห็นมันลักษณะเทียบคำแบบนี้ครูรู้และยะเป็นละหุมะก็ต้องเป็นอะไรด้วย มะเป็นอะไรด้วยลูก ละหุ ทะเป็นอะไรด้วยลูก
ลหุครับ
ละหุนี่ครูเทียบเอาเลยนาเป็นอะไรลูกนากับอาคล้ายกันเลยนากับยาคล้ายกันเลย
ครุครับ
เป็นคลุนี่มันจะเร็วขึ้นสุแล้วลูกสุตัวนี้กับสุตัวนี้มันก็ต้องเป็น
ลหุครับ
ละหู รางแล้วลูกลงท้ายแม่
รู้
กง เป็นอะไรลูก
ครุครับ
คลุ สี สีกับปรีคล้ายกันเลยลูกเป็นอะไร
ครุครับ
คลุ นี่ครูน้ำฝนก็ใช้เทคนิคแบบนี้ลูกวิธีการดูคำใช้เทียบคำมองดูเลยลูกพอเห็นตัวยะนี่เป็นละหุเพราะฉะนั้นมะกับทะเธอเป็นละหุตามกันแน่เธอเห็นคำว่ายาเธอเห็นคำว่ายาเป็นคลุเพราะฉะนั้นนาเธอก็ต้องตามกันแน่ ใช้วิธีนี้สังเกตเอาลูกแบบนี้ไวไหม ไวไหมลูก อย่างนี้เร็วขึ้นไหม
เร็วครับ
โอเคก็จะเร็วขึ้นเพราะฉะนั้นเมื่อกี้นี้ ครูบอกแล้วเราเรียนอินทรวิเชียรฉันท์11คำอันนี้มันมีมากกว่า11คำมี14มันจึงชื่อว่า วะ สัน วะสันตะ ดิ โลก ดิโลกแล้วก็ฉัน นะคะไม่ยากเลยนะคะไม่ยากเลยนะคะวสันตดิลกฉัน14ก็คือมีอยู่14คำนะคะเราจะรู้เลยแต่บางทีเวลาข้อสอบนักเรียนคะที่ครูออกข้อสอบไปครูให้อันนี้มาเลยลูก ครูให้อันนี้หนูมาปุ๊บแล้วครูก็ถามว่าจากบทประพันธ์นี้มันคือฉันประเภทใด กอไก่ อินทรวิเชียรฉันขอไข่วสันตดิลกฉันขอควาย อิทิสังฉัน งองูมัด อะไรนะวิชุมมาลาฉันแล้วก็จอจานก็คือหลอกๆนักเรียนนั่นแหละวันนี้ได้เรียนสองฉันแล้วนะ วสันต์วสันต์แปลว่าฤดูฝนฤดูฝนนั้นก็คือความชุ่มฉ่ำความงดงามของต้นไม้ใบหญ้าเขาบอก แต่ผู้หญิงเนี่ยชอบฤดูหนาวเพราะได้ใส่เสื้อกันหนาวได้แต่งตัวนะคะเขาให้วสันตดิลกฉันนั้นนะคะเป็นการแต่งเพื่อแบบชื่นชมธรรมชาติประมาณนั้นโลกเขาจะใช้ประมาณนั้น ชื่นชมธรรมชาติชื่นชมความสวยความงามของผู้หญิงดูได้จากบทนี้อ้าโฉมวิไลยสุปริยา มัทนาสุรางสีโอ้แม่มัทนาคนงามนะคะแม่มัทนาคนสวยคนงามของพี่ประมาณนี้เลยเนี่ยชมโฉมว่าเธอเป็นคนสวยเดี๋ยวครูดูต่อกันนะ พี่รักและกอบอภิรตรีพอได้บรรทัดแรกเป็นแบบนี้บรรทัดต่อไปก็เหมือนกันหมดเลยลูก เพราะฉะนั้นก็ประกอบด้วยแบบนี้เหมือนกันหมดทุกบรรทัดเลย นะพอเราได้บรรทัดที่หนึ่งบรรทัดต่อไปก็จะเหมือนกัน นะคะอย่างนี้มี4 บาท4 บาทเราเรียกว่า กี่บทโลก มี4 บาทหรือ4 บรรทัดเราเรียกว่า2 บท นะคะ1 บทจะมี2 บรรทัดหรือ2 บาทมี4 บาทหรือ4 บรรทัดเราเรียกว่า2 บท อย่างนี้เรียกว่า1 บท1 บทนะอันนี้อีก1 บทแสดงว่าบนกระดานที่นักเรียนเห็นมีวสันตดิลกฉันอยู่2 บทเห็นไหมคะ ฉันเนี่ยมันมีข้อดีถ้าเราได้วรรคแรกเป็นอย่างไรวรรคต่อมามันก็จะเหมือนกันหมดเลยคลุละหุและเทคนิคการดูอย่างที่ครูน้ำฝนบอก นะคะใช้วิธีการเทียบคำเลยลูกใหม่ๆเราอาจจะต้องท่องพยัญชนะบวกสระเสียงสั้นเสียงยาวแต่พอเรามองเห็นปุ๊บคำนี้พยัญชนะสระเสียงสั้นในเมื่ออันนี้เป็นละหุอันนี้มันก็ต้องละหุละหุอันนี้เสียงยาวก็เป็นครุวิธีการดูง่ายๆนะคะสระเสียงสั้นก็จะเป็นละหุนะคะ เราจะไม่พูดคำเป็นคำตายในฉันและข้อสังเกตเดี๋ยวครูเข้าไปรับ ขอไปรับใครอีกคนนึงเนาะเมื่อกี้เข้ามาดวงกมลนะ นักเรียนคะ ในการแต่งฉันนั้นเราจะใช้คำตายประเภท ตัวไม่มีตัวสะกดครูสอนได้แล้วคำตายมันมีสองแบบ แบบที่มีตัวสะกดกับแบบที่ไม่มีตัวสะกด เพราะฉะนั้นในการแต่งฉันครูแดงตัวนี้เลยขอบอกเอาตัวโตๆเลยลูกฉันนะถ้านักเรียนจะแต่งฉันเนี่ย เอาสีอะไรดีล่ะเอาสีดำก็ได้ ถ้าเมื่อไหร่นักเรียนจะแต่งฉันต้องใช้คำตายแบบไม่มีตัวสะกดนี่เช่นคำว่ายะ คำว่าสุ เห็นไหมไม่มีตัวสะกดนะอ้าวอาจารย์แล้วคำตายที่มันมีตัวสะกดล่ะ คำว่ารักเนี่ย อาจารย์ก็บอกมันเป็นคำตายอะนะคะคำว่ารักพยัญชนะสระอะเสียงสั้นบวกกอไก่คำว่ารักก็เป็นคำตายทำไมเขาไม่แต่งฉันล่ะเขาเอาไว้แต่งโครง เอาไว้แต่งโครง เป็นคำเอกโทษอันนี้เอาไว้แต่งโครงนะ นะคะไว้แต่งโครง นะคะเพราะฉะนั้นจำให้ดีลูกทั้งสองอันนี้เป็นคำตายเหมือนกันนะเป็นคำตายเหมือนกันแต่ถ้าคำตายที่ไม่มีตัวสะกดเอาไว้แต่งฉันอย่าไปรับใครอีกคนหนึ่งที่ติ้งต่องมาเนี่ยศิริรัตน์ คำตายที่ไม่มีตัวสะกดหรือที่เรียกว่าละหุเนี่ยเอาไว้แต่งฉัน คำตายที่มีตัวสะกดเอาไว้แต่งโครง อย่าไปสับสนเอาคำตายที่มีตัวสะกดมาใส่ฉันนะลูกครูเห็นละหลายคนผิด ผิดเลยลูกเพราะฉะนั้นอาจจะโดนหลอกด้วยในการแต่งฉันนะถ้าได้ยินเห็นคำว่าฉันปุ๊บต้องใช้คำตายที่ไม่มีตัวสะกดเลยแต่ถ้าเป็นการแต่งโครงสามารถใช้คำตายมีตัวสะกดได้นะคะเอาไว้แทนเสียงเอกเราเคยแต่งโครงไปแล้วเอ๊ะตรงนี้จะต้องลงเสียงเอกเราหาไม่ได้เราสามารถใช้คำตายเนี่ยที่มีตัวสะกดเอาไปแทนเสียงเอกได้ เราเรียกเอกโทษเราเคยแต่งเมื่อเทอมที่แล้วแล้ว เนาะ แบบนี้ ในข้อสอบนะถือโอกาสทวนข้อสอบไปด้วยในข้อสอบจะมีแบบนี้ประมาณ 3-4 ข้อ บางทีก็ให้มาเป็นตัวอักษรและให้นักเรียนแปลงเป็นคลุละหุ บางทีก็ให้คลุละหุนักเรียนมาแล้วก็ไปถามว่ามันตรงกับข้อใด แบบนี้พอทำได้ไหมลูกตีสุคน แบบนี้พอทำได้ไหม แบบนี้ทำได้ไหมลูกตีสุคน ฮัลโหลตีสุคนได้ยินเสียงครูไหมลูกธนุศักดิ์ได้ยินเสียงครูไหมลูกธนุศักดิ์ ธนุศักดิ์ ฮัลโหล ใครได้ยินเสียงครูบ้าง
ได้ยินครับได้ยิน ได้ยินครับ
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินครับ
ได้ยินนะ ข้อสอบมีสองแบบอันที่หนึ่งครูออกมาเป็นตัวอักษรเนี่ยเลยนะ ออกมาเป็นตัวอักษรแล้วก็ถามนักเรียนว่า จากบทประพันธ์นั้นเนี้ยมันตรงกับคลุละหุในข้อใด นักเรียนก็ไปดูซิมันตรงกับข้อใด และอีกข้อหนึ่งบางทีครูให้คลุละหุนักเรียนมาครูก็ย้อนกลับไปอีกถามว่าตรงกับ คำประพันธ์ในข้อใดคือถามสับกันนะสับกันไปสับกันมาเพราะฉะนั้น นักเรียนต้องไป ทบทวนนะ ทบทวนเรื่องคำเป็นคำตายพอเราดูเก่งปุ๊บเราเห็นเก่งปุ๊บเราจะบอกมันได้เลยอันนี้ครุ ครุ ละหุ นะครุละหุละหุครุครุพอเห็นตัวนี้ได้ปุ๊บเอามาเทียบคำเลยลูกยะมะทะนี่ละหุแน่นอนอยู่ในเกณฑ์เดียวกันนากับยาครุแน่สุกับสุตัวนี้ละหุแน่ รางเห็นไหมลงท้ายงองูแม่กงครุแน่สีครุแน่ไม่ยากเลยลูก อย่างนี้พอเข้าใจไหมลูกภัทรภูมิพอเข้าใจไหม
พอเข้าใจครับ
โอเคทบทวนให้เก่งเลยนะลูกนะแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้นะคะเดี๋ยวดูซิใครอีก เดี๋ยวย้อนกลับไปที่ตรงนี้ก่อนหาดูชื่อก่อนถามผู้หญิงมากนฤมลนฤมลเข้าใจไหมลูก เข้าใจไหมลูก ฮัลโหลนฤมลได้ยินครูไหมลูก
ได้ยินค่ะเข้าใจค่ะ
โอเค ทบทวนนะลูกนะเรื่อง คำนะคะคำที่เป็นคลุละหูออกนะคะบางทีครูอาจจะไม่พูดคำเป็นคำตายแต่เราต้องรู้เลยคำเป็นคือชื่อจริงชื่อเล่นมันชื่อว่าคลุครูน้ำฝนก็จำอีกแล้วไม่หันอากาศนะจ๊ะ คำตายก็คือชื่อเล่นชื่อละหูสระอุนะจ๊ะก็จำไว้นะคะต้องจำลูกภาษาไทยก็จะอย่างนี้แน่แล้วก็จำว่าถ้าเธอตายถ้าเธอกบฏเธอต้องตายก็คือคำตายนั่นเองถ้าเธอกบฏนะคะเธอต้องตายก็คือคำตายนั่นเองนะคะ นะจ๊ะ นะจ๊ะคำตายไม่มีตัวสะกดนะคะจำไว้ต้องจำทุกอย่างเลยลูกภาษาไทยก็ค่อนข้างจำแล้วนะคะมันจะได้เปรียบ ในเรื่องเวลาเราสอบเดี๋ยวเราจะสอบโอเน็ตแล้วนะข้อสอบโอเน็ตมีอ่านคิดวิเคราะห์เดี๋ยวบอกเลยนะคะแต่เป็นโอเน็ตม.6 อะเนาะข้อสอบโอเน็ตถ้าออกก็มีอ่านคิดวิเคราะห์เป็นส่วนใหญ่ นะคะการใช้การ์ดตัวนี้มันทำให้ค่าใช้จ่ายเสียเงินมากเราควรที่จะหันกลับมาใช้อันนี้เนี่ยข้อความเนี่ยเป็นลักษณะของอะไร อ๋อเป็นบทความแสดงความคิดเห็นว่าเราหันกลับมาใช้อันนี้ดีไหม รถยนต์ที่เราใช้น้ำมันตัวนี้นับวันมันจะมีน้ำมันน้อยราคาแพงเรากลับมาหันใช้รถไฟฟ้ากันดีไหมเนี่ยบทความ นะคะจากข้อความนี้คิดว่า เป็น ลักษณะการประพันธ์แบบใด สารคดีเป็นบทความนี่แหละเขาถาม นักเรียนก็ต้องตอบให้ได้ นะคะ เอาละวันนี้ถือว่าได้ทบทวนนะคะมีแน่นอนในข้อสอบปลายภาคซึ่งเราจะสอบ28 1 2 3 4 มีนาคมก็ขอให้พวกเราได้ตั้งใจ นะคะทำข้อสอบให้ได้ชั่วโมงหน้าครูจะขึ้นหน่วยที่4เป็นหน่วยสุดท้าย หน่วยสุดท้ายของการเรียนวิชาภาษาไทยนะคะหน่วยสุดท้ายเพราะฉะนั้น วันนี้ใครยังทำงานส่งงานครูไม่ครบ หน่วยหนึ่งนะคะ หน่วยที่หนึ่งคัมภีร์ฉันทศาสตร์ส่งครบทุกคนหน่วยสองขอโทษหน่วยหนึ่งคนติดล้อหน่วยสองคัมภีร์ฉันทศาสตร์ส่งครบ หน่วยที่สามมีสามกิจกรรมนะ กิจกรรมแรกครูให้คัด หาคำศัพท์และความหมายถอดคำประพันธ์เรื่องมัทนพาธาหลายคนทำแล้วแต่เดี๋ยวมีสมุดโชว์ครูมาครูจะกรอกคะแนนใครยังไม่ทำให้ทำนะคะกิจกรรมที่สองครูให้นักเรียนวิเคราะห์การแสดงของพี่ที่เขาแสดงเรื่องนี้ลักษณะการแสดงของเขาดีดียังไงไม่ดีไม่ดียังไงเหมาะสมตรงไหนอันนี้เป็นการแสดงความคิดเห็นคิดวิเคราะห์นักเรียนต้องใช้ลูก ค่ะอย่างน้อยเวลานักเรียนสอบสัมภาษณ์ เพราะอะไรถึงเข้าคณะนี้ มีความคิดเห็นอย่างไรนักเรียนต้องตอบนี่แหละนะคะคะแนนครูน้ำฝนกับคะแนนธนุศักดิ์หรือคะแนนภัทรภูมิเท่ากันเขาจะดูการตอบคำถามของเรา การตอบคำถามของเราเป็นอย่างไร นะคะเพราะอะไรนักเรียนต้องแสดงความคิดเห็นนะคะเรียกว่าเป็นการคิดแล้วก็วิเคราะห์ออกมาอย่างที่ครูสอนเพราะอะไรข้อที่หนึ่งก็บอกไปเลยมันท้าทายความสามารถนะคะมันเป็นความสามารถที่ผมมีความถนัดในทางนี้เราก็ต้องอธิบายให้เขาฟัง เพราะอะไรคุณถึงอยากมาเรียนคณะนี้เพราะอะไรคุณถึงมาสมัครงานในบริษัทของเราแห่งนี้ก็ต้องตอบคำถามได้ นะเรียกว่าคิดแล้วก็ค่อยวิเคราะห์หาคำตอบมานะคะเอาละ